เฮ้ย นั่นมันแม่ค้าร้านไอจีที่ดังๆนี่หว่าพี่ ทำไมสภาพเป็นเงี้ย
ขายของจนสติพังไปหมดแล้ว ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง หก ห้า สี่ สาม แปด สาม ศูนย์ สี่ ห้า นี่พยายามท่องจำทุกเลขบัญชีที่ร้านมีจนเบลอ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชอบบอกเบอร์บัญชีลูกค้าผิดๆถูกๆไง
ทำไมไม่สมัคร PromptPay อะ ต่อไปก็แค่บอกเบอร์โทรแทนเลขที่บัญชี ลูกค้าจะโอนจากแบงค์ไหนก็สบาย ขายคล่องไม่วุ่นวาย
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ พอขายคล่องขึ้นก็ต้องโอนตังสั่งของมาเพิ่มบ่อยๆโดนค่าธรรมเนียมอวม
ทำไมพี่ต้องใส่อารมณ์ด้วยครับ
ช่วงนี้ท้องผูกพี่เครียด
ไม่ต้องเครียด สมัครบัญชี allfree และผูก PromptPay โอนฟรีทุกแบงก์กดฟรีทุกตู้ทุกที่จ่ายบิลก็ฟรี
เลิศนะ ทำไมเพิ่งบอก happy
รับเงินง่ายกดโอนจ่ายก็ฟรี
สมัคร PromptPay
ผูกคู่กับบัญชี tmb All Free คู่นี้ดีที่สุด
คู่นี้ดีที่สุด ดีขึ้นนะ ดี